วันนี้นางออกกำลังกายได้แล้วจ้า มื้อนี้ย่างไปฮอดหน้าลิฟต์เก่งมากเลย คุณหมอเก่งมากเลยเนาะ ขอบคุณคุณหมอที่รักษาน้องสาว ผ่าตัด ลำไส้ คุณหมอบอกให้ออกกำลังกายหลายๆ เพราะว่าถ้าไม่ออกกำลังกายเยอะๆ มีโอกาสที่พังผืดจะไปเกาะ แล้วก็ได้ผ่าซ้ำ <coughs> นางเก่งหลายทุกคน วันนี้นางเดินไปถึงหน้าลิฟต์ ให้ยกขาบาดนี้ ให้ลำไส้ยืดตัว ออกกำลังกายแต่เช้าเลยมื้อนี้ ยอมรับคุณหมอเก่งนะ คุณหมอดูแลดีมาก คุณหมอคุณพยาบาลดูแลดีมากเลยทุกคน อยู่โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลขอนแก่น อยู่อยู่อยู่โรงพยาบาลขอนแก่นเด้อพี่น้อง ไม่ใช่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ ถ้าผู้ใดสิมารักษาก็มาโรงพยาบาลศูนย์ได้เลย ปกขาบ่ ฮะ สิเอาออก เออยกก็ได้อะเอานี่ไว้หุบไว้ มันจะยกสำบาย หุบขาบ่ เอาเออ ยกรถบาดมันสำบาย ให้นางหุบขาแล้วก็ยกขาบาด <laughs> ออกกำลังกายขาด้วยทุกคน เพราะว่าให้แข็งแรงไวๆเนาะ คุณหมอว่ายกได้บ่บ่ต้องย้านแผลฉีกเพราะว่าจะได้แข็งแรงเร็วๆเพิ่นว่า หน้าตานางก็สดใสเนาะสวย ป่วยก็ยังสวยอยู่เด้อพี่น้อง ออกกำลังกายเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยให้เบิ่ง จนจ่อยลงเป็นสิบกิโลไข้มาสองเดือนผ่าตัดกินหยังก็บ่ได้ มื้อนี้บำบัด ถ้าถ้าสมมุติว่าบ่ออกกำลังกายแบบนี้ มันไส้มันสิติดกันอีกคุณหมอมันมีโอกาสที่จะผ่าตัดซ้ำ ก็เลยต้องออกกำลังกายเยอะๆ เจ็บแผลหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า หน้าใสๆเลยหน้าใสก็อยู่หมู่ เซาเจ็บแผลเลยเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ที่ให้กำลังใจสาวดาวทุกคนให้กำลังใจ รัวๆขอบคุณทุกคนค่ะ ได้กำลังใจดีๆจาก เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวจัง สิไปอัปเดตอาการอยู่ข้างล่างสู่ฟัง เว้าได้แล้วปกติเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสาวๆนั่ง
บ่แพงหรอก
สบายดีสาวๆทำอะไรเนี่ย
คือมันมันมันเป็นโรงพยาบาลของหลวงนี่
จ้า
ตัวนี้ คันเออคันเขาไปโรงพยาบาลนี่เขาก็สิไล่เอาแพงนี่
จ้า
สบายดีพ่อใหญ่มาแต่ไสนี่ฮะ
ครับมาครับ อยู่จังหวัดนี่แหละครับ
โอ้บ่สบายบ่
พ่อครับ พาพ่อมารักษา
โอ้
โรคหัวใจ
เศร้าแล้วบ่
บ่ครับง่ายมากคือ มันจะง่ายมากเมื่อคืนผมนำหัวเจ้าพ่อ
โอ
ง่ายมันจะคือ
้
สิแบบ
เพิ่นผ่าตัดบ่หรือจังได
บ่ครับบ่ได้พา
เพิ่นเฮ็ดได้ได้เพิ่น
ก็รักษา แบบโรคหัวใจมันเป็นโรคกระทันหัน
อืม
คือช็อกได้ง่าย แค่ห้องแก้ว่าบ่ให้เขาทำงานหนัก
โดย
อืมแล้วก็บ่ให้จามบ่ให้ไอ
โดย
บ่ให้ซีเรียส
เอา
หัวใจมันนี่เต้นผิดปกติ
อืม
ตื่น ตกใจ
อืม
พวก จามสมัครบ่ได้พันพวกไอก็บ่ได้
โอ้
คือพวกเขา กินอาหารเข้าไปแล้วเขาสมัครกันบ่อืม
อันนี้คือบ่ได้เลย
เออ พวกเขาก็คืออันนี้ หัวใจนี่สิเต้นบ่ปกติเล่มบ่
เออ
นั่นล่ะ
คนปกติก็บ่ให้บ่บ่อัน จามก็บ่ได้แม่นบ่
ครับไอ
คนปกติ
ไอก็บ่ได้ คือหัวใจมันนี่เต้นผิดปกติแล้วมันนี่เต้นเร็ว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 
โอ้
ยิ่งคนเป็นโรคหัวใจยิ่งหนักกว่าเฮาหั้นนะแต่เฮาคนธรรมดาก็ได้อยู่
คือกระทันหันโรคโรคของเรา
อืม
คันคันซอยเหลือว่าท่านลุงพอว่าท่านไปหาหมอท่านก็คือ
ไปเลย
น็อก ครับ
อยู่ในตรงจังหวัดเนี่ยบ่
ครับ อยู่ ห่างจากนี้ไปกับหกสิบกิโล
โอ้
ก็บ่ไกล
ทางเข้ามาเนาะ
ครับ
ไอ้เพิ่นมาถามหยังเฮ้ยทักทายตัวหยังสบายดี เอฟ ซี เด้
สวัสดี เอฟ ซี
เพิ่นทักทายหยังเมื่อกี้นี่
เอาเพิ่นก็มาทักทายแบบว่า อันตามประสาคนที่ว่าอันมาพ้อกันตามโรงพยาบาลเนาะ
อืม เออแล้วก็นิสัยดีเนาะทักทายบ้านพี่เมืองน้อง
จ้าเราก็นิสัยดีเด้
เพิ่นเพิ่นถามว่ามาแต่ประเทศลาวซะบ่
ครับ
แม่นเพิ่นก็ถามว่าซุเจ้ามาแต่ไสก็เลยว่ามาแต่
เออ
ประเทศลาวเพิ่นก็ถามว่ามาหยัง
โอ
เออโอ้ก็เลยว่ามาอั่นเบิ่งหลานนี่แหละหลานป่วยหลานมาผ่าตัดลำไส้
้ อ่าโดย
ก็เลยว่ามาดูแลกัน
คือ คือคือมาถึงถึงจุดเราแล้วครับคันครับคันเขาไปโรงพยาบาลอื่นเขาเสียแพงอะนะ
โดย แม่น
อืมนี่นี่คือของหลวงนี่
โอ้ของหลวงโดย
ครับ
โอ้
คือเขาเขาจะซอยเหลือคันผู้บ่มีบัตรนั่นเขาเจ้าก็สิ คือสมมุติว่า ไรค่ายาค่าหยังรักษาเราก็สมมติว่าแสนหนึ่งสิเขาเจ้าก็สิได้จ่ายเขาก็ได้จ่ายแค่ครึ่งเดียวคือห้าหมื่น
อ๋อ
เฉพาะเฉพาะแต่ อันคนไทยบ่จ้ะ
คนคนไทยคือพวกผมบ่ได้เสียเด้
จ้า
เสียแค่สามสิบบาท
โอ้ดีเนาะ
โอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรค
เออตั้งตั้งผมคนหน่อย
อื
แล้วก็แล้วเลยจบคือรักษาจนฮอดมือเขาตาย
ม
อื
อืม
มันติดมันติดไปในตัวตลอดบัตรสามสิบบาท
แม่นครับ
โอ้ยแบบที่ไทย ตลอดชีพ
เออเป็นตาไม่เห็นบ่
เมื่อได้ได้กลับนี่ลุงเมื่อได้ได้กลับ
ยังบ่รู้ครับ
อืม
ก็หมอว่าให้กลับได้ก็จังกลับ
จนกว่าอากาศอาการจะดีขึ้นเนาะ
ครับแม่น คือเมื่อวานเพิ่นก็ว่าให้กลับแม่นบ่พวกน้องก็พากันขี่ปิกอัพมาสิมารับกลับ ก็มาเฝ้าก็ได้กลับกับหมู่หมู่มาหารับ
อืม โดย
<laughs> ขาเชื้ออีกเด้อบัดนี้ ติดเชื้อครับ
โดย พวกหนูมาแต่สะหวันนะเขตพุ่นล่ะ
ครับ
ใกล้ๆใกล้ๆมุกดาหาร
อ่า
เคยไปมุกดาหารอยู่บ่
ก็ ไปกับ ไปนำหมู่ไป ซื้อเสื้อผ้ามาขาย
โอ
เที่ยเดียวไปเรียน้นำหมู่
คิดว่าไปอั่นเที่ยวเทศกาลงานแข่งเรือยาวมุกดาหารสะหวันนะเขต
บ่ครับ
เบิ่งพี่น้องผู้ให้เบิ่งบรรยากาศนี่เป็นอันน่ะหม้องเพิ่นไหว้พระเนาะพี่น้อง แล้วก็มีตึกเนาะพี่น้องป๊อบรรยากาศดีได้หม้องนั่งหม้องเซาเนาะเป็นสวนสาธารณะเนาะเพิ่นให้คนนั่ง
แม่ เออใช้ผู้หนึ่งเลย
เอาผู้หนึ่งอยู่ห้องอยู่ห้องพักฟื้นจ้ะเพราะว่าเพิ่น
เอาเพิ่นก็อยู่ห้องผ่าตัดพู้นแหล้ว
อ๋อ
ผ่าตัดเสร็จแล้ว
เพิ่นผ่าไส้
อืมเอานี่ผู้มาเป่าสามคน
โดย
จ้ะ
อืมสี่กับผู้ป่วย
อันนี้
โดย
แม่น
อืม
อันนี้ก็คือพี่สาว
อ่า
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นเอื้อยแต่ว่าลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้อง
โอ้
<laughs> อันนี้มาทักนำปุ๊
เออลูกพี่ลูกน้อง
มาหาคลายเครียดครับ
จ้ะ ส่วนนู่นนี่เป็นส่วนนู้นนี่เป็นน้าจ้ะอันนี้น้าจ้ะ
อืมคือญาติเดียวกัน
น้อง แม
น้องพ่อ
น
จ้ะ
<laughs> น้องพ่อ
จ้า
อันอันนี้ก็หลาน
จ้านี่ก็ไลฟ์ค่ะ
ทักทาย ทักทายสบายดีปู่บุญมีเนี่ยเธอละเบิ่งบุญมีบ่ยังเกาะปู่ยังเกาะ
สบายดี
ปู่ยังอยู่อเมริกา
นะบ่าวบุญมีบุญมี
เป็นมันบ่
จ้า
จื้ออยู่บ่สมุยเด้นี่
สบายดีนะบ่าวบุญมี
ลูก น้องสาวหล่าคนสุดท้องเนาะยายเพิ่นคือสิเบิ่งคลิปอยู่แล้วคือสิเบิ่งคลิปหลานสาวอยู่บ่ชม
อืมไอ้ครับนะครับตามสบายนะครับ
โดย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 
จ้า
ครับ
โดยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอให้หายไวผู้ป่วย
จ้า
โดยเช่นกันค่ะ
เช่นกันค่ะ
ครับ
โอ้พี่น้องบรรยากาศบรรยากาศโรงพยาบาลดีๆนะบรรยากาศสะอาดสดชื่นแจ่มใส เมื่อกี้ว่าสินั่งเผาเสาดาวเพิ่นไล่ลงมาก่อนได้สมุยเพิ่นเพิ่นบ่ให้นั่งเพิ่นทุบพื้นก่อนเพิ่นว่า
อ้าวอันเพิ่นนั่นดูแลดีเนาะ
อื
อยู่นี่เพิ่นดูแลดี
ม
take care ดี
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าอันลงก่อนให้พยาบาลให้คุณอันแม่บ้านน่ะได้ถูเรือนเพิ่นได้ถูบ้านแบบว่ามันคาเกิบเฮานะ ไอ้อิหยังเกาะเจ้าว่าอัน อีสังเกาะมื้อเช้านี่เจ้าว่าว่าอันหยังเกาะเพิ่นเพิ่นถามเจ้าเด้คุณพยาบาลน่ะว่ามาจังได๋อิหยังเว้าให้ฟังดู
โอ้พยาบาลอัน เพิ่นถามว่า อันซุมเจ้าพากันมาแต่ไสก็เลยว่า อันมาแต่ประเทศลาว
อืม
อัน มานำกันจักคนสี่คนก็เลยว่า
อืม
เพิ่นถามน่ะ
อื
อันอันแล้วไผแนะนำมา
ม อืม
อันว่ามาโรงบาลนี่นะ
อืม
ก็เลยว่ามีอัน
ผู้ใหญ่ใจด
มีคนรู้จัก
ี โดย
กับอันมีคนรู้จักกับหลานเพิ่นก็เลยแนะนำมาโรงบาลนี้
อ๋อโดย
เออ แนะนำมาโรงบาลนี่
คือได้ฮู้จักเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยถามว่า เป็นแนวใด อ่า มาโรงบาลนี่ก็ ก็เลยตอบเพิ่นว่าดี บริการก็ดี
ดูแลดีเนาะ
ดูแลดี ยิ้มดีหัวดี
อืมไอ้คุณพยาบาลก็ดูแลดีอืม
เทกแคร์คนไข้ดี อ่า
คือจังคุณหมอเพิ่นก็ผ่าตัดแล้วก็เก่งเนาะเขาสิว่าแล้วก็ขนาด
หมอ หมอ หมอผ่าตัดนี่ก็เก่ง แล้วก็เพิ่นก็สิแบบว่าดูแลคนไข้ดี ให้คำปรึกษา อ่า ให้ ให้คำปรึกษา อั่น ญาติคนไข้
แม่น
เพิ่น เวลาเพิ่นมาใส่ยมใส่ยาเพิ่นก็สิบอกว่า เออ อันนี้ยาตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ
อืม
เพิ่นก็สิอธิบาย เพิ่นก็บอก
เฮาก็บอกไปว่าเฮาอยู่หมู่ค่ายว่าเพิ่นเฮามาสี่เทื่อเพิ่นก็ยังบ่ทำทำการผ่าตัดค่ะว่ามันก็สิล่าช้าหมอบ่หลายคืออยู่นี้ แต่มาอยู่นี่ค่ะในยอมรับว่าคุณหมอหลายพี่น้องคุณหมอเข้าหมอออกป๊อหลายแฮงหมอน่ะก็ อ่าทำการคือมื้อเช้าน้องสาวก็ดีแล้วย่างได้แล้วเนาะพี่น้องย่างหัวหน้ารีบแล้วก็ อ่าเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ ให้ขยับดิ่งโตหลายๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีคน
ฝึกลำ ขยายลำไส้ลำไส้
แม่นมีคน มีคนแนะนำสกุมว่าอยู่นี่มันสิถูกกว่าศรีนครินทร์เพราะศรีนครินทร์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลอันคล้ายๆกึ่งเอกชนไปแล้วตอนซุมื้อนี้ ถ้าสมมุติว่าอันมาโรงพยาบาลศูนย์นี่มันสิถูกเพิ่นว่ามันเป็นของรัฐก็เลยแบบพากันมานี่ก็คือดีนะพี่น้อง
เออได้พายตัวนี้
ว่านี่ก็กังวลอีต้นน้อง
โอ้ มีนาซะ
น้องผ่าตัดก็อยากให้อยู่
อีเลืออีไข่ บ่อีไข่มันก็สิบ่พายเนาะ
โธ่ มันเป็นพากันทัก
ใส่เครื่องลิ้นใส่นี่หั้นแหละเด็กน้อย
ขันเวลา ข้อยว่าสิขึ้นไปว่าเพิ่นสิขึ้นไปอยู่ว่าเผาอย่ามันคลองถา
บ่มุก มุก อันสมมุติว่าเฮ็ดสายแบบนี้เด้นี่ นี่
ที่แรก
ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยพากันนั่งอยู่ห่มไม้
ที่แรกว่าสิเฮ็ดสายหิ
โอ้ เออมื้อเช้านี่ก็มีพี่ใจดีเนาะเพิ่นเพิ่นก็ทักทายมาจากเยอรมันเป็น เอฟ ซี เซากึมมาแหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นเคยช่วยเหลือน้องพิมพ์เนาะ
นี่มุก มุก
กับเพิ่นก็ช่วยเหลือโอนเงินค่าน้ำมันรถมาให้เซากึมมื้อนี้
เอาใหม่ได้บัดนี้เฮ็ดสองหู
หนึ่งพัน บาทขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เพิ่นให้ความรักความเมตตาเซากึมเนาะ
เดี๋ยว เฮ็ดสองหูเฮ็ดสองหู
ช่วยเหลือมาก็ขอให้เอื้อยเพิ่น
ต้มเอาได้อีกแบบหนึ่งต่างหากได้
ค้าขายร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขตลอดปี แล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเนาะเป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อเอื้อยฮักก็ขอให้เพิ่นซื้อได้ขายมาเนาะเฮงๆรวยๆกว่าเก่าเนาะมีลูกค้า เข้าตลอดเนาะเป็นเพิ่นอ่าเปิดร้านนวดอยู่เยอรมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทักทายสบายดีโทรมาหลินนำเซากึมตลอดขอบคุณพี่คมที่คอยถามไถ่แล้วก็
คือบ่มองมัน
ดึงมันลง
แนะนำตลอดมาขอบคุณคุณแม่แตนอยู่เมืองพลที่
คือในนี้มันบ่ลงบ่แล้วมัน บ่แล้วเวลาเราสิเกาะเกาะกันแล้วมันมาดเกาะแค่นี้
ติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำลูกตลอดเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่ออยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลศรี เมื่อวานนี่ก็ไปอาบน้ำบ้านเพิ่นอยู่เพราะว่าเพราะว่าอันเพิ่นอ่าให้ไปหากะเกรงใจเพิ่นเนาะอยากอยากให้อยากไปเพราะว่าอยากอ่า คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะเพิ่นเป็น เอฟ ซี ที่อ่าให้การดูแลเซากึมเพราะว่าอยากกินตำบักหุ่งก็ไปตำได้บ้านพ่อใกล้ๆนี่โอ้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะไปไกลไปจอดรถอยู่บ้านเพิ่นอยู่ โรงพยาบาลไอ้ขอนแก่นศูนย์ขอนแก่นจะเป็นศูนย์รวมเนาะพี่น้อง
นี่ลืมจกตัวนี้
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ปฏิเสธคือไผมารักษาเพิ่นก็รักษาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เลย อยากยัง
กะขอบคุณคุณพยาบาลขอบคุณคุณหมอที่ดูแลเอาใจใส่น้องสาวเนาะที่บ่ปะบ่ทิ่ม
นี่ในหมวกก็ว่าในหมวกศูนย์อาหารนี่ก็
จะเป็นชนชาติใดเชื้อชาติใดเพิ่นก็ดูแลรักษา ให้ดีที่สุด
นี่นี่นี่
รักษาเท่าเทียมกันดูแลเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ
ของมึงได้ของมึงเป็นแบบมันเป็น
กะ
เออนั่นแหละเขาอยาก
แบบนี้
อ่าดีใจหลายที่ว่าเพิ่นกะ
เฮ็ด
กูอยากสร้างกูอยาก
เอ่อ
เขาก็อยากได้แก เขาก็อยากได้สูง
ดูแลเบิ่งแยงเนาะ จ้าจ้าจ้าพอดีหนูอัดคลิปอยู่เด้อพี่เด้อพอดีอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวคุยกันเด้อ พี่เพิ่นแชทมาแต่นครพนมเนาะเพิ่นเป็น เอฟ ซี เนาะ และก็ขอบคุณคุณพี่วัดใจดีที่อยู่จังหวัดขอนแก่นเป็น เอฟ ซี ตลอดมา
นี่
ถามมาหาน้องกะอย่าลืมกระเป๋ามาให้ใน เอฟ ซี สองคนอยากได้นี่เออนี่นี่นี่สองคนอยากได้กระเป๋านี่กระเป๋าใส่เสื้อผ้าบ่มีเพิ่นว่าสบายดีพี่วัดแน่
สบายดี
พี่วัดมากับไผเพิ่นว่า พี่วัดเราก็อยู่ในขอนแก่นเนี่ยเราก็ใจดีเนาะพี่น้องพี่คมใจดีก็ให้หนูไปนอนที่บ้านแต่หนูไม่ได้ไปเด้อหนูคาเบิ่งน้องอยู่นอนอยู่หน้าลิฟต์
เอ้ยเฮ็ดหมวกก็ได้ได
จ้า ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยขอบคุณทุกคนที่แนะนำ
ถ้าสิเฮ็ดหมวกถ้าสิเฮ็ดหมวกก็คือ แวะมานี่นี่
บอกว่าเซากึมถ้าเดินทางมาจังหวัดขอนแก่นนี่ให้เซากึมมาทางลัด
เอากระทักมานี่ หรือว่าเอาเอาตั้งขางมาทักมานี่
จะได้ลดระยะเวลา
แล้วก็เอาหัวติดนี่ขึ้น
เซากึมกลัวหลงทางเซากึมมาทางตรงเลย ถ้าเซากึมมาทางลัดจะย่นระยะเวลาประหยัดถึงเจ็ดสิบกิโลเพิ่นว่ากะขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นแนะนำเนาะ
ได้ถึงไปตาม
ให้คำแนะนำตลอดมาบ่ป้าบ่ถีบเซากึมทุกผู้ทุกคนว่าจะเป็นพี่แพรเด้อพี่แพรที่อยู่สระบุรีเอ้ยบ่แม่นหยังหยังก็
เอาอีกแล้ว
อิหยังวะบ่แม่น อารันบ่อิหยังก็ ซังโกสาแก้วสาแก้วเออ
สระแก้วบ่
ที่เลี้ยงทุเรียนน้องมุกเลี้ยงทุเรียนน้ามุ้ยเพิ่นดูแลคนป่วยเลี้ยงทุเรียนเพิ่นว่า แต่ทุเรียนล่าสุดไม่ได้กินเน่าคารถมันตากแดดไม่ได้กินกินไม่ทัน
รีบกับคนป่วย
รีบกับคนป่วยเพิ่นว่าว่าจังได๋เราได้ชิมไหมอร่อยไหมทุกคน อร่อยบ่
อร่อยอยู่จ้าได้ได้ชิมอยู่นิดนึงเหลือนั่นแม่น
แซ่บ แซ่บหลาย
เป็นไรพูดมาพูดมา
อ่า
ได้ชิมอยู่นิดเดียวเหลือนั่นแม่มันมันเน่าหมดเลยจ้า
อ่าอ่าบ่แม่นว่ามันเน่าอัน
เละ
บ่แม่นว่ามันเน่าแบบว่าซื้อกับอันเจ้าของร้านมาเด้อจ้าเพราะว่ามัน
เรารีบมาลงหมอ
มันมันบ่มีเวลากินน่ะจ้ะก็ได้กินอยู่ แต่ว่าบัดที่นี่ก็เลยมาโรงพยาบาลพาคนป่วยมาโรงพยาบาลแล้วก็เลย
เขา เขาง่ายจากจากมุกดาหารมาขอนแก่นด่วนเนาะ
จ้า
แล้วมันตากมันตากแดดมันก็เลยเน่า
มาด่วน
ตากแดดตากลมมาเลยแหล้ว
เรื่องของเรื่องเออมันก็เลยเละตุ้มเป๊ะทีเนี้ย เน่าคารถ
ขอบใจหลายๆเด้อพี่แพ้เด้อ
เออ ขอบคุณสิ เขาบอกว่าภาษาไทยให้เรียกเรียกว่าภาษาลาวขอบใจสำหรับคนคนที่ว่าเหมือนเท่ากันแต่ถ้าขอบคุณผู้ใหญ่คือขอบคุณ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แพร
เออเขาสอน
ที่เลี้ยงทุเรียนนะคะ
เอฟ ซี สอนขอยว่าถ้าภาษาไทยให้ให้ว่าว่าขอบคุณบ่ว่าขอบใจ
ค่ะ
ถ้าขอบใจหมายถึงว่าคนเท่ากัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
จำไว้นะคะน้องมุก
ค่ะ ถ้าถ้ามีหนังยางเนี่ยเอานี่ทักเส้นนี้ไม่ใช่นี่ก็ได้
บอสอันไปซื้อไปซื้อตะโคงให้นางดาวเราอยากได้ตะโคงมันเป็นโค้ง
ทางกูเนี่ยอันหนึ่ง
เห็นหน้าเห็นตา
อีคาดผม
เออ อยากไปเซ็นทรัลเนาะประมาณนี้ประมาณไป ไปเซ็นทรัลก็สี่กิโลทุกคนอยู่ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่เนาะจะได้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่น่าฮักทุกคนที่ให้กำลังแรงใจตลอดมาใครที่อยู่ใกล้กันมาหลินน้ำสาวกึ่มได้เด้อมาหลินมา
ลืมเอาไว้ถ่ายแล้วทา เอาเอาใส่นี่ไว้ เอาใส่นี่ไว้แล้วก็เก็บไว้เราทาชบแล้ว
ทักทายสบายดีกับสาวกึ่มได้เนาะพี่น้องเนาะ ยังได้ก็ขอบคุณ
เออ
เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเบิ่งคลิปสาวกึ่มตลอดมาเนาะขอให้ทุก
กระตุกน้ำก็ไปให้ผู้พายอยู่ของพายไปพายมาอยู่
บ่เลยไปรถเอาไว้อยู่รถ
คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
ถ้าบ่ยากเวลาเรากินน้ำเราเราอยาก
มีความสุขตลอดปีเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้สาวกึ่มกับสิได้ขอลาผมพี่น้องไปก่อนเนาะว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย
เบิ่งในลิ้นสั่น
จักไผแล้วหน้าบ่ได้ล้างสบู่
เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวกึ่มกับสิได้ขอลาไปก่อน กะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี
บ่บ่